สวัสดีครับ จะสอนดูพระกริ่งชินบัญชรหลวงปู่มหาศิลานะครับ เป็นพระกริ่งเรียกว่าเป็นจักรพรรดิพระกริ่งของหลวงปู่มหาศิลาครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เนื้อเงินนะองค์นี้ แต่ว่าก็ใช้ดูได้ทุกเนื้อเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะ ต้องสังเกตให้ดีนะครับ นี่ จำใบหน้าให้แม่นนะครับ จำใบหน้าให้แม่น เกศานี่ครับ เม็ดเกศานี่เป็นเม็ดๆเลยนะ นี่หน้านี้จะคมๆครับ คมเลยนะ เห็นไหมนะครับ หน้าคม นะครับ รูปร่างนี่แบบงดงามอ่อนช้อยครับ ดูหน้า นะครับ คอ คอไม่มีเนื้อเกินนะ ซอกคอเห็นไหม นะครับ เห็นไหมนี่ครับ ดูข้างๆ ข้างๆ แล้วก็มาดูที่เม็ดประคำนะครับ เป็นเม็ดเลยนะ เนี่ย เป็นเม็ดเด้งๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ ดูมือนะ เห็นไหมครับ มือนี้จะเป็นแบบ ถ้าเราดูอย่างเงี้ย คล้ายๆเป็น เป็นสังนะ นะครับ คมๆเลย แล้วก็นิ้ว นิ้วทั้ง ทั้งห้านิ้วนะ คมชัด แล้วก็ ทิ้งลงมาเป็นเส้นตรงเลยนะครับ สังเกตให้ดี ไม่มีเนื้อเกินนะครับ บัวคมชัด บัวนะ บัวคมชัด แล้วก็ที่ฐานนะ ฐานนี่นะครับ ตรงฐานที่ปิดก้นเนี่ย มีร่องรอยการตะไบนะครับ เห็นไหม ตะไบเก็บงานนะครับ เรียบร้อย จะมีนะครับ จะมีทุกองค์นะนะครับ ตะไบเก็บงานนะครับ ส่วนพลิกมาด้านข้างนะครับ ด้านข้าง ด้านข้าง เห็นไหมครับ ด้านข้างก็จะ จะเม็ดประคำนี้จะแบบเป็นเม็ดเม็ดกลมๆเลยนะ ไม่แบนนะ นะครับ ไม่แบนนะครับ แล้วก็ด้านข้างอีกข้างหนึ่ง สังเกตให้ดีนะ ตรงข้าง ข้างซ้ายขององค์พระนะครับ สังเกตแขนนะ จะเป็นแบบเหลาเป็นเหลี่ยมๆนะ เห็นไหมนี่เห็นไหม เป็นเหลี่ยมๆเลยนะครับ เป็นเหลี่ยมๆเนี่ยเห็นไหม เราเอียงเนี่ยเป็นเหลี่ยมๆ ทั้ง อ่า เรียกว่าข้างหลังเนี่ย สังเกตให้ดีไม่มีเนื้อเกินนะ ไม่มีเนื้อเกินนะครับ ข้างหลังก็จะมี ตะไบแต่งเก็บงานเรียบร้อยนะครับ เห็นไหม แล้วก็จะมีโค้ดนะครับ โค้ดนี้เป็นโค้ดตอกนะ เป็นโค้ดณนะครับ โค้ดณ มาดูก้นกันนะครับ แล้วก็มาดูก้นกัน ก้นสำหรับเนื้อเงินเนี่ย จะตอกโค้ดชินบัญชร นะครับ ฟอนต์ต้องเป็นฟอนต์นี้ แล้วก็โค้ดสอสลานะครับ อีกสามโค้ด หมายเลขก็เลขตอกนะครับ เลขตอก เลขนี่ เลขนี่นี่นี่เลขหนึ่งจะเป็นแบบนี้ จำให้แม่นเลยนะ เลขหนึ่งเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนเลขห้าก็หัวกลมๆนะครับ แต่ว่าตัวหนังสือชินบัญชรเนี่ยฟอนต์นี้เลยนะครับ สอสลานี่ก็ฟอนต์นี้ จำให้แม่นนะครับ จำให้แม่นนะครับ ก็ใช้ดูได้ทุกเนื้อนะครับ สำหรับรูปทรงองค์พระพิมพ์นะครับ แต่ว่าเนื้อเงินนี่ก็โค้ดแบบนี้นะครับ ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ